ต้องเฝ้าตลอดนะครับผมเวลากินข้าวหรือเวลาเดินเล่นก็แล้วแต่ จะต้องเฝ้าเพราะว่าไม่ทันเพื่อน บางทีเพื่อน ตัวไหนที่ร้ายหน่อยก็ผลักเขาล้มนะครับ ร้องอยู่ เห็นก็เอ็นดูสงสาร แบ่งน้ำไม่กินนะฮะลงกินไม่ได้เดี๋ยวข้างล่างแย่งเอาใจเย็นใจเย็นกินบนนี้ไม่มีใครแย่งเลยห่วงห่วงเพื่อนนะครับกลัวเพื่อนแย่ง นี่แหละ ถ้าอยู่ด้วยก็จะจะหวงตลอด น้ำเอากินน้ำนี่ นะ กินน้ำด้วย เอาน้องลงก่อนนะครับ แล้ว มา ค่อยๆลงนะ กินอิ่มแล้ว ค่อยๆลง เวลาให้อาหารเด็กๆก็จะมีไม้เรียวกายสิทธิ์ด้วยนะครับนี่ เอาไว้ เอาไว้ฝึกวิชาเด็กๆนะครับถ้าใครดื้อใครซนเนี่ยจะโดนตีเลยเข้าใจไหม กลัวไหมไม้เรียวนี่ อ่า รู้สึกจะกลัวมากเลยนะครับนี่ดูดูคาบไม้เรียวอีก ยังไม่รู้จักรสชาติของไม้ซะแล้วพวกเองนะ เราเท่าๆกันนะ โอ้ใจเย็นใจเย็น ใส่แชมพูให้ โอเคหล่อแล้วสะอาดแล้ว เอาขั้นตอนสุดท้ายล้างปาก โอเค หล่อเลยครับผมหล่อมาก หล่อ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 มากเลยหูสิ โอ้โหหูก็สะอาดดี ที่มีแต่ดินเลย ตัวเบาเลยขนฟุ้ยเลยนะ ดูดูสบายครับ เห็นน้องดูดีนะครับสะอาดสะอาดก็มีความสุขนะครับผมเราคนเลี้ยงแล้วก็ภูมิใจที่ได้ เห็นเขาเติบโตมาแบบดูสดใสนะครับ น้องๆก็ได้กินน้ำสะอาดนะครับผม เติมไว้อย่างนี้แหละ นี่ น้ำอาหารก็เติมให้เต็มแล้วนะครับ น้องๆ อิ่มแล้วก็ไปนอนกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับจบภารกิจก็มาเลี้ยงน้องๆนะครับผมเอาอาหารมาให้เติมให้เรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็กินกัน เขารอนะครับผมนี่รอทุกวัน เวลากลับมาจากทำงานเขาก็จะมองหน้าแล้ววิ่งมาหากินหัวอาหารอิ่มก็มากินน้ำต่อ ต้องคอยดูประจำครับ คอยเติมให้ ยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยน้ำยิ่งเปลืองมากเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผม เพิ่งกลับมาจากลาดตระเวนเสร็จ อากาศก็ค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับวันนี้ก็กลับมาสายหน่อย พอดีก็ไปตักข้าวมานะครับนี่ เพื่อนน้องๆด้วยครับผมนี่ ก็ได้กินคนละนิดละหน่อยแบ่งกันแต่ผมกินแล้วนะครับ ผมจะให้น้องๆแล้วก็จะ ชุบปลากระป๋องให้น้องเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวไปเอาปลากระป๋องก่อน ผมมีปลากระป๋องเก็บไว้ ผมก็ได้ปลากระป๋องมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ คลุกปลากระป๋องให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่ปลากระป๋องให้ ใส่เนื้อเยอะๆหน่อย ผมก็กินแล้วนะครับ เพิ่งกลับมาจากลาดตระเวน กลับมาก็สายหน่อยวันนี้เพราะว่าแดดร้อนมาก ก็เลยเดินไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ ข้าวที่กินเหลือก็นี่แหละมาแบ่งน้องๆด้วย มีแกงไก่แกงจืดนะครับคลุกกับน้ำแกง แล้วก็เนื้อไก่นิดนึงแต่ว่าไม่พอก็มาเปิดปลากระป๋องให้อีกกระป๋องหนึ่งนะครับ เขาจะได้อิ่มกัน เขาจะได้หอมแล้วก็ กินได้หมดนะครับ เขากินหัวอาหารทุกวันบางทีเขาก็กินไม่ค่อยได้เยอะนะครับเพราะว่า ยังไงอะไม่เหมือนกินข้าวกินข้าวคลุกแกงจะอร่อยกว่า โอเคได้ละ ไหน นี่ก็เอาเองแบ่งต่างหากเลยเดี๋ยวกินไม่ทันเขา ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวให้ เขากินเยอะกว่าเขาเลยนะครับเพราะว่าไม่ทันเพื่อน เพื่อนจะเร็วมากเลย อ๋อเอาแค่พออิ่มก่อนไหนละเดี๋ยวเพื่อนอีกหลายคน ต้องให้เขากินอิ่มก่อนนะครับต้องเฝ้าก่อนไม่งั้นไม่ทัน กินไป ต้องเฝ้าตลอดนะครับผมเวลากินข้าวหรือเวลาเดินเล่นก็แล้วแต่ จะต้องเฝ้าเพราะว่าไม่ทันเพื่อน บางทีเพื่อน ตัวไหนที่ร้ายหน่อยก็ผลักเขาล้มนะครับ ร้องอยู่ เห็นก็เอ็นดูสงสาร ปกติก็จะใส่ล้อให้แต่ว่าไม่มีเวลาเพราะว่า ถ้าใส่ล้อนี่ก็ต้องเฝ้าตลอดเขาวิ่งไปบางทีรถคว่ำบ้าง ไปติดเกาะกับไม้กับอะไรบ้างนะครับ สงสารเขา กินไป นับถือใจเขามากเลยนะครับนี่ใจใหญ่มากเลย ตัวเล็กเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำให้กินกัน น้ำหรือเปล่า เอา แบ่งน้ำให้กินต่างหากลงกินไม่ได้เดี๋ยวข้างล่างแย่งเอาใจเย็นใจเย็นกินบนนี้ไม่มีใครแย่งหรอกกินบนนี้เอา ห่วงห่วงเพื่อนนะครับกลัวเพื่อนแย่ง นี่แหละ ถ้าอยู่ด้วยก็จะจะหวงตลอด อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มนะครับใส่กระป๋องเล็กให้ไม่มีอะไรใส่ให้กินแก้บรรเทาไปก่อน กินข้าวเดี๋ยว แม่อร่อยกินน้ำด้วยจะได้ลื่นคอ เอาอิ่ม เดี๋ยวได้เอายกลง กะว่าจะไปอาบน้ำให้นะครับกินข้าวเสร็จก็มีเขาแหละตัวเดียวที่อาบให้ตัวอื่นก็ยังไม่มีเวลาว่าง นอกจากจะพาไปลำธารนะครับ พาไปอาบได้ตัวอื่น แต่แต่สองขานี่ ไปไม่ทันเขาเลยไม่อยากพาไปนะครับเวลาไปก็ร้องตามอยู่ ก็เลยให้อยู่ที่นี่ ว่าเดินก็ กว่าจะถึงคลองนะครับ อิ่มยัง กินน้ำอ่ะกินน้ำนี่ กินไหม กินไหมอิ่มยัง น่า กินน้ำด้วย กินน้ำอีก นั่นแหละ <laughs> โอเคอิ่มแล้วนะ ถ้าอิ่มเดี๋ยวจะได้แบ่งให้เพื่อนกินนะตัวเองก็ลงอยู่ข้างล่างก่อน น้องอิ่มแล้วละครับเดี๋ยวผมจะแบ่ง ผมจะเทใส่นี้คืน เดี๋ยว น้องกินไม่หมด เหลืออยู่นิดนึง ผมก็จะเทใส่นี้คืนนะครับเอาไปแบ่งให้เพื่อนกิน เสียดาย เทคืนเลย นั่นแหละ หรือจะนอนอยู่บนนี้ก่อน เอาไว้นี่ก่อน อิ่มแล้ว ลงแล้วนะ โอเคลงก่อน เอาน้องลงก่อนนะครับ อิ่มแล้ว มา ลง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  ค่อยๆลงนะ กินอิ่มแล้ว ค่อยๆลง ไปแล้วแหละ ครับ เด็กๆก็มารอทุกวันเลย ไหนดูใครจะกินข้าวก่อน ใครอยากกินข้าวคลุกปลากระป๋องบ้างวันนี้วันนี้ ท่านดำสองขาครับผม อ่าท่านน่ารัก ท่านเมียนพระนี่ก็นอนอย่างเดียวมีขามานี่เร็วมานี่จงสลัดมา นี่ครับ เวลาให้อาหารเด็กๆก็จะมีไม้เรียวกายสิทธิ์ด้วยนะครับนี่ เอาไว้ เอาไว้ฝึกวิชาเด็กๆนะครับถ้าใครดื้อใครซนเนี่ยจะโดนตีเลยเข้าใจไหม กลัวไหมไม้เรียวนี่ อ่า รู้สึกจะกลัวมากเลยนะครับนี่ดูดูคาบไม้เรียวอีก ยังไม่รู้จักรสชาติของไม้ซะแล้วพวกเองนะ มามา มาตรงนี้ ตรงนี้มา เดี๋ยวแบ่งกันเท่ากันนะครับผม อ้าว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 นี่ให้เด็กๆแบ่งกันเท่าเท่ากันนะ โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อ่าแบ่งกันกินคนละนิด ตัวถึงกัน ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง กินด้วยกันนะเอา น้อยก็ไม่กัดกันก็โอเคแล้วแหละ นี่นะครับ คนละคำเอา พอบรรเทาความหิวนะครับ เดี๋ยวเคาะให้เอา ข้าวทุกเม็ดมีค่าก็เอาให้หมด ทุกเม็ดมีค่าคนละนิด มีข้าวมานี่แล้วมามา มาครับมา กินให้เหลือกินให้เหลือนะกินทุกเม็ดเลยเอา ได้แล้ว โอเคอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำให้ เจ้าสองขาก่อน ไม่ได้ไม่ได้อาบเพราะอยู่ข้างในนะครับตัวอื่นนี้อาบหมดแล้วเพราะว่าไปคลองกัน เหลือเจ้าสองขาแหละเดี๋ยวจะไปอาบให้เขา วันนี้ก็ว่างจากภารกิจนิดหน่อยนะครับผม มาอาบน้ำให้น้องหน่อย เอาเปิดน้ำไว้ อากาศร้อนมาก ก็เลย มาอาบน้ำให้ น้องสองขานะครับ เขานี่จะดูแลเป็นพิเศษกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องไม่ค่อยเหมือนใคร นั่งบนฝากะละมังนี่แหละเย็นสบายไหม เอา ปกติก็จะอาบให้หลายตัวแหละแต่ว่า เวลามีน้อย ส่วนมากก็ถ้าน้องตามไปที่ลำธารก็จะไปอาบให้นะครับที่ลำธาร นี่ก็ไม่ นี่ก็จะเน้นแต่น้องสองขานี่แหละ เพราะว่าเขาไม่ค่อยทันใคร ใส่แชมพูให้ บางทีก็มีเห็บนะครับผมก็จะแกะเห็บออกให้ อืม แชมพูอะไรหอมจังเลย ใจเย็นเดี๋ยวจะอาบให้ เอ็นดูเขานะครับไม่เหมือนใคร ร่างกายเขาก็ไม่สมบูรณ์ เขามีความพิเศษพิเศษยังไงก็คือว่า เขาอะขาดความอบอุ่นนะครับ อยากให้ อยากมีความอบอุ่นเหมือนกับตัวอื่นนะครับ แต่ว่าความยังไงอะความไม่ ครบส่วนของเขา ก็เลยทำให้เขาต้องเป็นพิเศษแบบนี้นะครับคือขี้อ้อน หวงความรักกลัวคนอื่นจะแย่งนะครับทุกครั้งที่เพื่อนมาเนี่ยก็จะเห่าจะอะไรเนี่ยจะเสียงดังกว่าเขา ดู ตามรองเล็บด้วย ตามรองเล็บก็จะมีเห็บนะครับผมจะใส่แชมพูให้ ให้เห็บเขา ออกให้หมดเลย ไหนข้างหน้านี่หน่อย บายเลย เย็นแล้วก็รู้สึกสบายเมื่อกี้ดิ้นหน่อย ตอนนี้พออาบให้ก็ไม่ดิ้นแล้ว ถูอีกรอบนึงเดี๋ยวไม่สะอาด ใต้ท้องหน่อยใต้ท้องหน่อย ใต้ท้องหน่อยใต้ท้องหน่อย ดูตามหน้าตามตาตามหนวดตามอะไรออกให้หมด ไหนดู ตามซอกในหู ตามซอกหูมีแต่ดินเลยนะครับ แค่ให้โอเคได้แล้วแหละสะอาดแล้ว อืม เดี๋ยวน้ำราดให้ ล้างท้องหน่อยล้างใต้ท้องหน่อยเออ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ได้แล้วนะครับโอเคได้แล้ว เดี๋ยวล้างตาให้น้องก่อน อ้าว ล้างตาหน่อย โอเคหล่อแล้วสะอาดแล้ว เอาขั้นตอนสุดท้ายล้างปาก โอเค ได้แล้วครับผม หล่อไหมทีนี้ สะอาดเลย หล่อเลยครับผมหล่อมาก อาบไม่เสร็จแล้วก็จะสดชื่นแบบนี้แหละ ผมก็เตรียมผ้าขาวม้าเก่าๆมาให้นะครับนี่ ผ้าขาวม้าผมเองแหละผมก็เลยแบ่งเป็นสองชิ้นอีกชิ้นหนึ่งก็ฉีกเป็นผ้าคีริ้วนะครับ อีกชิ้นก็เป็นผ้าขาวม้าให้น้องนี่ เป็นผ้าที่ไม่ใช้แล้วแหละ ก็เอามาเช็ดตัวให้ รอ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 มากเลย ขนหนานะครับ โอเค ดูหูสิ โอ้โห หูก็สะอาดดี เมื่อกี้มีแต่ดินเลย ลองสดใสครับ ไหนเช็ดขี้ตาให้หน่อย โอเค เช็ดหางให้แห้ง อมน้ำเยอะเลยหางมีแต่น้ำเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ผ้าเปียกหมดเลย ไรล็อกขนาดนี้ก็ถือว่าแห้งดีแล้ว สบายตอนนี้ นอนเล่นอยู่นี่แหละ ข้าวก็กินแล้ว อะไรก็กินแล้ว อาบน้ำใหม่หล่อไหม หล่อเลย สดชื่นอีก เย็นขึ้นอีก โล่งเลยนะ <laughs> สบายตัวแล้วครับผม นี่เห็นไหม ตัวเบาฟิวเลย ตัวเบาเลย ขนฟุ้ยเลย นะ ดูดูสบายครับ ขนฟูเลยนะ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวค่อยมาอาบให้อีกนะใช่ไหม ปกติก็จะอาบให้ บ่อยเหมือนกันนะครับ ถ้ามีเวลา แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ หลายวันหน่อยจะอาบให้ แต่ว่า ถ้าตัวที่ตามไปป่าด้วยก็จะอาบ ประจำนะครับ อาบบ่อยเวลาไปลำธารอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่ต้องจับอาบหรอก อากาศร้อน เขาก็โดดน้ำเองนะครับ เล่นน้ำเอง น้องก็สดใส เห็นน้องดูดีนะครับ สะอาดสะอ้านก็มีความสุขนะครับผม เราคนเลี้ยงแล้วก็ภูมิใจที่ได้ เห็นเขาเติบโตมาแบบดูสดใสนะครับ ถ้าไม่เจอพวกผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเลย ก็โชคดี โชคดีมีบุญมากเลย อาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไป ทำภารกิจส่วนตัวนะครับผม วันนี้ก็น่าจะได้ออกป่าหลายวัน ฝากน้องไว้กับ น้องมาดนะครับ น้องสามารถที่นี่เขาดูอยู่ก็ให้น้องก็ดู น้องก็ดูแลดีครับผม ก็อาศัยน้องแหละเวลาพวกผมไม่อยู่ ผมก็จะไปเตรียมข้าวของอะไรนะครับ ออกป่าต่อ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ